อริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคปลาย หน้า 1084 ว่าด้วยเรื่อง ลักษณะและวิบากแห่งสัมมากัมมันตะ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในกรณีนี้ละปาณาติบาตเว้นขาดจากปาณาติบาต ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกเว้นขาดจากปาณาติบาตแล้ว ย่อมชื่อว่า ให้อภัยทาน อเวรทาน อัพยาปัชฌทาน แก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณ ครั้นให้อภัยทาน อเวรทาน อัพยาปัชฌทาน แก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัย ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียน อันไม่มีประมาณ ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นทานชั้นแรก เป็นมหาทาน รู้จักกันว่าเป็นของเลิศ เป็นของมีมานาน เป็นของประพฤติสืบกันมาแต่โบราณ ไม่ถูกทอดทิ้ง ไม่เคยถูกทอดทิ้งในอดีต ไม่ถูกทอดทิ้งในปัจจุบัน และจักไม่ถูกทอดทิ้งในอนาคต อันสมณพราหมณ์ผู้รู้ไม่คัดค้าน ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นท่อทานแห่งบุญ เป็นที่ไหลออกแห่งกุศล นำมาซึ่งสุข เป็นไปเพื่อยอดสุดอันดี มีสุขเป็นวิบาก เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขอันพึงปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ ภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก อริยสาวกละอทินนาทาน เว้นขาดจากอทินนาทาน ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกเว้นขาดจากอทินนาทานแล้ว ย่อมชื่อว่าให้อภัยทาน อเวรทาน อัพยาปัชฌทาน แก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณ ครั้นให้อภัยทาน อเวรทาน อัพยาปัชฌทาน แก่สัตว์ทั้งหลายแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัย ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียน อันไม่มีประมาณ ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นทานอันดับที่สอง เป็นมหาทาน รู้จักกันว่าเป็นของเลิศ เป็นของมีมานาน เป็นของประพฤติสืบกันมาแต่โบราณ ไม่ถูกทอดทิ้งเลย ไม่เคยถูกทอดทิ้งในอดีต ไม่ถูกทอดทิ้งอยู่ในปัจจุบัน และจักไม่ถูกทอดทิ้งในอนาคต อันสมณพราหมณ์ผู้รู้ไม่คัดค้าน ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นท่อทานแห่งบุญเป็นที่ไหลออกแห่งกุศล นำมาซึ่งสุข เป็นไปเพื่อยอดสุดอันดีมีสุขเป็นวิบากเป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขอันพึงปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ ภิกษุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีก อริยสาวกละกาเมสุมิจฉาจารเว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจาร ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกเว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจารแล้ว ย่อมได้ชื่อว่าให้อภัยทานอเวรทานอัพยาปัชชทานแก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณ ครั้นให้อภัยทานอเวรทานอัพยาปัชชทานแก่สัตว์ทั้งหลายแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัย ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียน อันไม่มีประมาณ ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นทานอันดับที่สามเป็นมหาทาน รู้จักกันว่าเป็นของเลิศเป็นของมีมานาน เป็นของประพฤติสืบมาแต่โบราณไม่ถูกทอดทิ้งเลย ไม่เคยถูกทอดทิ้งในอดีต ไม่ถูกทอดทิ้งอยู่ในปัจจุบัน และจักไม่ถูกทอดทิ้งในอนาคต อันสมณพราหมณ์ผู้รู้ไม่คัดค้าน ภิกษุทั้งหลายข้อนี้เป็นท่อทานแห่งบุญเป็นที่ไหลออกแห่งกุศล นำมาซึ่งสุขเป็นไปเพื่อยอดสุดอันดีมีสุขเป็นวิบากเป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข อันพึงปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เอวัง
อันนี้ท่านอธิบายตัวมรรคมีองค์8ในส่วนสัมมากัมมันตะ ว่าเป็นทางมาแห่งบุญเป็นมหาทานชั้นเลิศ ตัวมรรคมีองค์8ในส่วนสัมมากัมมันตะก็คือศีลห้าสามข้อแรกนั่นเองถ้าเรารักษาศีลห้า ได้3ข้อแรก อันนี้ท่านชื่อว่าเป็นมหาทานชั้นเลิศชั้นประเสริฐ จริงๆเราไม่ต้องมีทรัพย์เราก็สามารถที่จะ ทำทานได้ด้วยการรักษาศีล3ข้อแรกนี้ก่อนการไม่ฆ่าการไม่ขโมยการไม่ประพฤติผิดในกาม พระเจ้าบอกอันนี้เป็นของมีมาแต่โบราณไม่เคยถูกทอดทิ้งและในอนาคตการก็ตาม การประพฤติปฏิบัติ3อย่างนี้ก็จะไม่ถูกทอดทิ้งเหมือนกัน มันเป็นการไม่เบียดเบียนกัน โดยหลักธรรมชาติบนโลกนี้ชีวิตที่เกิดมาไม่มีใครอยากถูกฆ่าหรือถูกขโมยทรัพย์สินหรือถูกแย่งของรักเพราะฉะนั้นท่านจึงให้ ประพฤติปฏิบัติการกระทำทางกายทางวาจาทั้ง3อย่างนี้อย่างเคร่งครัด ซึ่งเป็น ส่วนแห่งกุศลมีสวรรค์เป็นที่ไป และถ้าสามารถทำได้ยิ่งกว่านั้น ก็ให้ฝึกควบคุมจิตให้ตั้งมั่นมีอารมณ์อันเดียว และเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ของธรรมชาติทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์เป็นกาย เป็นตัวจิตเองก็ตาม ถ้าผู้ใดสามารถมาสร้างความตั้งมั่นของจิต และเห็นการเกิดดับได้ ก็จะสามารถปล่อยวางการเวียนว่ายตายเกิด ปล่อยวางระบบของสมมุติ ปล่อยวางวัฏฏะ ปล่อยวางการเกิดแก่เจ็บตายได้นะ ถอนตัวเอง ออกจากสภาวะที่เกิดที่ตาย และสามารถเข้าสู่สภาวะที่ไม่เกิดไม่ตาย คือวิมุตติหรือนิพพานได้